สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับก็สวัสดี FC จักรินรถปลดป้ายด้วยนะครับผม วันนี้มี Toyota นะครับ Altis 1.8e ครับตัว E นะครับเครื่องยนต์ 1.8 นะครับคันนี้เป็นสีขาว นะครับสีขาว สภาพภายนอกครับใหม่มากครับ สวยครับสภาพคันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพภายนอกนะครับ คันนี้ก็ได้เก็บงานมาหมดแล้วนะครับวันนี้ เป็นสีขาวสวยครับสะอาด ดูน่าขับนะครับ บอกเลยคันนี้สวยมากครับ คันนี้ภายนอกก็ยางก่อนเลยครับยางเปลี่ยนใหม่หมดคอนเซปต์เรา ไม่ใหม่ไม่ขาย นะครับ ยางเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เพิ่งเปลี่ยนใช้ไม่ถึง 30-40 โลไม่ถึงครับคันนี้ ใช้ได้ยาวๆ ดูใกล้ๆชัดๆครับสี ครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูภายในนะครับ สวยมากครับ เดี๋ยวดูภายในกันเลยครับ สภาพภายในก็ สวยเหมือนกันครับสะอาด สีหน้าขับหน้านั่งนะครับสีหน้านั่งน่าขับมากนะครับ นี่ครับดูคลิป นะครับภายใน ทำมาให้หมดแล้วนะครับ ล้างภายในทุกคันนะครับผมหรือล้างทุกคันนะครับเพื่อไม่ให้มีกลิ่นอับ นะครับระบบแอร์ก็ล้างให้ใหม่หมดนะครับทั้งระบบเลย นะครับแอร์ล้างให้ใหม่หมดทั้งระบบเลย นะครับ เดี๋ยวดูประตูหลังหน่อยสิ นี่ครับข้างหลัง อันนี้อาจจะเป็นรอยนิดนึงนะครับอาจจะเป็นรอยนิดนึงไม่เป็นไรนะครับใช้งานได้ครับ แต่ว่าสภาพนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ มาดูห้องเครื่องยนต์ นี่ครับห้องเครื่องยนต์ เงาๆไปเลยครับ ทำความสะอาดทุกจุด แบตก้อนใหม่ด้วยครับคันนี้ เหมือนเดิมนะครับ ค่าโอนฟรีครับค่าถ่ายน้ำมันเครื่อง แถมไปให้ลูกค้า 3,000 บาทนะครับ ให้ลูกค้าไปเปลี่ยนเองเพื่อความสบายใจนะครับ รถอยู่โคราชนะครับใครผ่านไปผ่านมา เส้นโคราชแวะเข้ามาดูครับเผื่อสนใจนะครับ จอง 5,000 บาทเท่านั้นครับจอง 5,000 บาท นอนรออยู่บ้านเดี๋ยวผมไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ จอง 5,000 เท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็ แวะเวียนเข้ามาชมกันได้นะครับหรือติดต่อผมครับได้ที่ 082-660-2127 นะครับ 082-660-2127 นะครับ หรือจะติดต่อผ่านพี่จักรินก็ได้ครับ คันนี้ นะครับบอกได้เลยสวยๆคันนี้เปิดราคาไม่แรงครับราคาไม่แรง 230,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ 230,000 บาทเท่านั้น 200,000 ราคานี้ได้เครื่อง 1.8 นะครับคิดดูครับ ราคาไม่แรงสภาพเก็บให้ใหม่ให้หมดนะครับคันนี้ ช่วงล่างดีนะครับ รถเราเข้าศูนย์ชั้นนำของโคราชอยู่แล้วนะครับไม่เข้าศูนย์บ้านนะครับไม่เข้าศูนย์ทั่วไปเข้าศูนย์ชั้นนำอยู่แล้วครับ เอกสารทำรถหรือบิลเงินสดครับยังอยู่ครับยังอยู่ที่เราเอาไปเข้าศูนย์ครับยังอยู่หมดนะครับลูกค้าขอดูได้ นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจของลูกค้า นะครับ ลูกค้าท่านใดครับสนใจก็โทรมานะครับ 082-660-2127 ครับวันนี้ก็ฝากไว้